สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู เดือนนี้เดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงอ๋อธนูจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาดูกันเลยสำหรับผู้ที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยค่ะ จะได้แม่นยำมากๆเลยนะธนู เดือนนี้เนี่ยนะเราต้องบอกว่าเป็นเดือนสุภะอืมสุภะก็คือความสุขสำเร็จสมหวังแล้วก็สมบูรณ์เลยในเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณเองพยายามจะคิดในเรื่องของต่อยอดกับสุภะเนี่ยคือความเจริญก้าวหน้าก้าวเนี่ยมันต้องก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่ยืนอยู่กับที่ ไม่ใช่ก้าวถอยหลัง เพราะสุภะคือการก้าวไปข้างหน้า ถ้าเราทำอะไรที่มันถูกกับจังหวะเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันง่ายมาก ในช่วงเวลานี้อะไรที่ทำให้คุณติดอยู่ในเขาเรียกว่าวงล้อ เออ วงล้อแห่งความแบบคิดมากกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอนนี้คุณต้องพยายามคิดใหม่แล้ว มองมุมใหม่แล้ว อ่าการงานที่คุณทำอยู่ในเวลานี้ หรือสิ่งใดที่คุณอยู่ในเวลานี้มันทำให้คุณเติบโตไหม คุณต้องคิดแล้วนะธนู เพราะจังหวะชีวิตเนี่ยนะ ตอนนี้พฤหัสเล็งลัคนา พอพฤหัสเล็งลัคนาเนี่ยฉายมาที่หน้าบ้านคุณเลยเนี่ย โอกาสของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจะมีในช่วงปีนี้ ถ้าคุณตัดสินใจในช่วงปีนี้ คุณจะได้ความช่วยเหลือรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเรื่องคน เรื่องโอกาส บางทีนะคุณเองริเริ่มในการทำอาชีพใหม่ หรือการย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย คุณเองอาจจะได้พบโอกาสใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจอสหัชชะใหม่ หรือคุณเองก็คือมี network ใหม่อะ network ก็คือคนรอบข้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนที่เราทำงานด้วย ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นวงจรชีวิตที่ในรูปแบบใหม่ ถ้าคุณเจอในรูปแบบนี้แล้ว ให้รู้ไว้เลยว่าคุณมาถูกทิศถูกทางแล้วค่ะนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ในเจ้าชะตา ก็คือตัวธนูเองนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ สองใบมือซ้ายเลยนะคะ นี่คือการจับไพ่ยิปซีเนาะ เจ้าชะตาคุณเป็นอย่างไร ใบแรกออกมาเลยค่ะ ราชาเหรียญค่ะ ราชาคือความยิ่งใหญ่ อ๋อ ไพ่เนี่ยนะเขาเรียกว่าก็จะมีในลักษณะของราชาราชินีอัศวินแล้วก็เด็กนะคะ ราชาเนี่ยถือว่าสูงสุดเลย ยิ่งใหญ่เลยเรื่องอะไรการเงินอ่าสิ่งที่ถืออยู่ก็คือการเงิน ถ้าเราไม่ได้มองเรื่องเงินเนี่ยเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงการพัฒนา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆธนูบางคนเนี่ยมีการเรียนรู้ด้วยตัวเองในลักษณะของวิชาชีพหรือทำอะไรในรูปแบบใหม่บางคนเรียนมาอย่างหนึ่งตอนนี้ทำงานอีกอย่างหนึ่งมีการเรียนรู้พัฒนาไปอีกอย่างหนึ่งอ๋อเพราะดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวพื้นฐานดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะเขาเป็นดาวแห่งการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดเลยแล้วพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งความเชื่อแล้วก็ศรัทธาด้วยถ้าคุณเชื่อตัวเองศรัทธาในตัวเองคุณทำงานเมื่อไหร่ mindset คุณเปลี่ยนเมื่อไหร่ราชาเหรียญอันนี้คือความยิ่งใหญ่ในความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นทันทีค่ะอีกใบหนึ่งเลยนะคะคุณมาเป็นสองไม้เท้าค่ะเออความ balance ในชีวิตอันนี้บอกเลยนะว่าพอสองใบนี้ประกบกันเนี่ยไพ่บอกว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณคิดถ้าคุณออกมาในรูปแบบที่ใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วโอ้ยธนูแม้แต่หน้าตาอาหารยังเปลี่ยนเลยไม่ได้ทำอะไรนะมันเกิดจากอะไรรู้ไหมพลังในใจอันนี้พูดแล้วจะหาว่าคุยเลยคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะเราต้องบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราสู้อยู่ในวันนี้เราสู้ไหวไหมเราไม่รู้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในเวลานี้มันหนักเกินไปไหมเราไม่รู้แต่สิ่งเดียวอ่ะที่เรารู้นั่นคือ เราจะทำอ๋อนี่คือธนูนะเราจะทำเราจะสู้แล้วเราจะไม่ย่อท้อเรามั่นใจอันนี้คือธนูเขาเรียกว่าจังหวะของคันธนูของคุณเนี่ยเวลาเขาโก่งแล้วเนี่ยนะโฟกัสคือความสำเร็จอ่านั่นคือเป้าหมายเดียวที่คุณจะได้รับแน่นอนถ้าคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พิมพ์พูดมาเพราะนั้นใบตัวตนก็บ่งบอกว่าความ balance ในชีวิตเกิดแล้วนะคุณได้เปลี่ยนไปแล้วอ่าบางคนเปลี่ยนเรื่องนิสัยบางคนเปลี่ยนเรื่องความคิดบางคนเปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่อาศัยโยกย้ายบางคนเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่แต่นี่คือความลงตัวค่ะนะคะงั้นเรามาดูการงานเลยค่ะสำหรับเดือนสิงหาคมธนูจะเป็นอย่างไรอ๋อนะคันธนูทำงานแล้วด้วยนะมาเลยค่ะเดือนสิงหาคมการงานของคุณเป็น Justice ค่ะ Justice เนี่ยบ่งบอกถึงเขาเรียกว่าความสำเร็จความถูกต้องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าเราสู้มาเต็มที่แล้วถ้าเราทำมาเต็มที่แล้วแล้วก็นี่คือความสำเร็จของคุณอ่าแล้วความถูกต้องเนี้ยคือความมั่นคงด้วยพอ Justice เนี่ยบ่งบอกถึงอะไรตาช่างค่ะตาช่างก็คือความมั่นคงบริบทก็คือความถูกต้องสิ่งที่เป็นความจริงอืมเพราะฉะนั้นการทำงานของคุณในเวลาเนี้ยมันไม่ใช่ทำงานไปวันๆแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นธนูและยังคิดว่าอืมฉันยังไม่เปลี่ยนเลยฉันยังอยู่ที่เดิมมันไม่ได้มีความสุขนะมันไม่ได้เติบโตด้วยแต่มันไม่กล้าที่จะเปลี่ยนไม่กล้าที่จะลงมือหรืออะไรก็แล้วแต่พิมพ์ต้องบอกว่าคุณไม่ต้องอาศัยความกล้าคุณไม่ต้องอาศัยอะไรทั้งนั้นคุณอาศัยแค่ว่าคุณพร้อมไหมถ้าคุณพร้อม ออกมาค่ะแล้วเราก็จะสำเร็จไปพร้อมๆกันนี่คือความถูกต้องคุณต้องมองชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆแล้วนะสำหรับเรื่องงานธนูพิมต้องบอกว่าโอกาสเนี้ยโอกาสที่พระหัตถ์เล็งมาที่ตัวคุณเนี่ยจะมีถึงแค่ปีหกเก้าแค่ครึ่งปีเท่านั้นถ้าคุณไม่รีบลงมือในช่วงเวลาเนี้ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่าฉันน่ะมันจะสายเกินไปหรือเปล่าสำหรับการลงมือในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสเนี้ยมาถึงคุณจงรับโอกาสแล้วจงก้าวออกมาซะค่ะนะคะอีกใบหนึ่งเลยค่ะคุณเป็นแปดไม้เท้าค่ะ สิ่งใดที่คุณทำอยู่ในเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนเพราะเลขแปดเนี่ยนะเป็นเลขแห่งความเหนื่อยที่มันไม่มีที่สิ้นสุดนะแต่พอมันเหนื่อยแล้วเนี่ยประกบสองใบเนี่ยเหนื่อยแล้วมีความสุขอะอะไรก็ไม่รู้ที่ฉันทำอยู่ในเวลานี้ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะแต่ทำไมฉันมีความสุขอ่าหรือบางอย่างเนี่ยบางทีมันเป็นการทำที่มันมาจากอุดมการณ์ข้างในด้วยฉันคิดฉันทำฉันพัฒนาฉันต่อยอดมันเป็นการเรียนรู้ในวัยขนาดนี้เนี่ยนะยังต้องเรียนรู้อยู่เหรอแต่ฉันมีความสุขที่จะต้องเรียนรู้ในเวลาเนี่ยเออธนูกำลังคิดแบบนี้อยู่หรือบางคนมีการริเริ่มธุรกิจใหม่บางคนทำงานประจำก็มีความอยากจะทำอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ได้ทั้งๆที่ในชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะต้องทำแบบนี้แต่ในวันนี้คุณกลับทำได้ทำโดยอะไรรู้ไหมตอนนี้ศาสตร์ชะคุณเป็นเกษตรแล้วเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยบางคนเนี่ยมีเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมญาติเพื่อนหรือแฟนเออมีการชักชวนกันมาก่อนหน้านี้ปีสองปีอาจจะยังไม่กล้าอาจจะยังไม่อยากลงมือทำแต่ในเวลานี้รู้สึกยังไงไม่รู้ตัดสินใจทำให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วฉันก็อยากทำด้วยรู้สึก challenge มากเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ธนูหลายๆคนตอนนี้สนุกกับความเหนื่อยของตัวเองนะเออมันเป็นความสนุกที่ดูแล้วมันจะลันลาดีไหมอ่ะแต่มันเป็นความสุขที่คุณมีความสุขนะเออความสุขที่เรามีความสุขความสุขที่มันไม่ต้องไปร้องขอจากใครความสุขเรื่องการทำงานสำหรับธนูตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะพิมต้องบอกว่าดีใจด้วยที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะลงตัวมากๆเลยสำหรับหลายๆเรื่องของธนูนะงั้นเรามาดูเลยค่ะว่าการเงิน มันเป็นเรื่องที่อันก็อยากลงตัวอยู่นะคะคุณอ๋อ การเงินของธนูจะเป็นอย่างไรอ๋อเปิดออกมาเลยนี่เลยค่ะเก้าถ้วยค่ะ การเงินสมบูรณ์นะเออดูสิสมบูรณ์พุงพุ้ยเลยดูสิกินหรูอยู่สบายไหมเนี่ยธนูช่วงเวลาเนี้ยเออดูแล้วแบบยังไม่ได้กินก็เอออ้วนแล้วนะเนี่ยตอนนี้ธนูนะเออหลายๆสิ่งหลายอย่างต้องบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองถ้าคุณหาเยอะแล้วโฟกัสเยอะทำเยอะแน่นอนคุณได้เยอะเออแต่ถ้าคุณหาน้อยโฟกัสน้อยมันก็ได้น้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบหาให้เยอะแล้วคุณจะได้เยอะแน่นอนเพราะอีกใบหนึ่งออกมาเป็นนี่เลยค่ะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยนะถ้าเป็นขารับต้องบอกว่ามีรายรับหลายทิศทางถ้าเป็นขาออกก็คือมีรายจ่ายหลายทิศทางแต่ตัวคุณเองเนี่ยนะคุณก็ยืนหยัดที่ จะสู้ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาค่ะ พอประกบกันสองใบเนี่ยไม่ได้มีดาบ ไม่ได้มีใครมานั่งร้องไห้ ไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นการเงินเดือนนี้ไปได้แบบสบายๆ แต่พิมพ์ต้องบอกว่าคุณเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือใครในเรื่องการเงินอ่าหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินการทองทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เพราะว่านี่ไงคะเก้าถ้วยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วที่สำคัญในเวลานี้นะพฤหัสเล็งลัคนาคุณก็จะมีความอุดมความสมบูรณ์เออความบริบูรณ์ตรงนี้แหละมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปช่วยใครก็แล้วแต่ของธนูนะถ้าเราช่วยแล้วเรารู้สึกสบายใจช่วยนะช่วยเลยค่ะช่วยเต็มที่นะแต่ถ้าคุณช่วยแล้วรู้สึกว่าเป็นภาระถ้าช่วยแล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอย่าทำนะอะไรที่รู้สึกมันไม่รื่นลื่นใจลื่นหูลื่นตาอะไรเนี่ยอย่าทำนะอย่าเอาพลังงานไม่ดีเข้ามาอยู่กับตัวเองเพราะตอนนี้ชะตาของคุณมีแสงสว่างที่ส่องอยู่หน้าบ้านนะคะจังหวะชีวิตหลายๆสิ่งหลายอย่างเอื้อให้ตัวคุณเนี่ยสว่างและสดใสมากขึ้นถ้าช่วยแล้วอ่าก็ช่วยให้เขารู้สึกว่าไปต่อได้อย่าโอบอุ้มอย่าช่วยจนรู้สึกว่าอันนั้นกลายเป็นภาระคุณจะรู้สึกไม่สบายใจแล้ววันหนึ่งคุณก็จะกังวลแล้วก็คิดมากถ้าไม่ได้ช่วยขึ้นมานะคะงั้นเรามาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง ความรักของธนูเป็นอย่างไรคะ ความรักเป็นนี่เลยค่ะบอกเลยว่านี่สองเหรียญค่ะเออออกมาสองเหรียญเนี่ยนะคนที่มีคู่อยู่ในเวลาเนี้ยอืมจังหวะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยต้องเตือนแล้วเออเพราะอีกใบหนึ่งออกมาเป็นเด็กถือดาบประกบกันเลยดีกว่าคนที่มีคู่ในเวลาเนี้ย อย่าใจร้อนอืมอย่าใจเร็วอย่าคิดไปเองอย่าตัดสินใจไปเองอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกว่าเราไม่ได้เจอกับตัวฟังหูไว้หูนะคะอันนี้บอกไว้เลยนะเพราะว่าอะไรคู่ของธนูตอนนี้ดาวคู่ของคุณเนี่ยในช่วงต้นต้นเดือนอาจจะอยู่ในเรือนมรณะอ๋อจังหวะหลายๆสิ่งหลายอย่างอาจจะมีในเรื่องของอะไรธนูพิมพ์ว่าคุณมีเหตุผลพอแต่บางอย่างบางช่วงบางตอนเนี่ยตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยการมีเหตุผลกับในเรื่องของความรู้สึกความรักเนี่ยพอเอามาอยู่รวมกันน่ะมันก็ดูสเปะสปะนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าบางช่วงอ่ะฉันก็ใช้ความรู้สึกมากกว่าแต่เดือนนี้เดือนสิงหาคมมันเป็นเดือนสุภะสุภะก็คือสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีความสมหวังสำหรับในเวลานี้ถ้าคุณอยู่กับคู่ในเวลานี้จะไม่มีปัญหาแต่อาจจะมีคนรอบข้างอาจจะมีสังคมหรืออาจจะมีตัวแปรอื่นทำให้คุณน่ะมีปัญหากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่มันเป็นปัญหาจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเด็กถือดาบบ่งบอกว่าเนี่ยอย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนอย่าหูเบาอย่าเชื่อใครให้เชื่อใจตัวเองถ้าคุณเป็นแบบนี้ได้เมื่อไหร่ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ในเวลานี้เรื่องคู่ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าจะมีปัญหาจะเกิดจากสิ่งที่คุณเองในเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าขาดสติไปชั่วครู่นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยนะพิมต้องบอกว่าพฤหัสเล็งลัคนามาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอ่าอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบรนจังหวะนี้ยังมีเข้ามาหรือคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ในเวลาเนี้ยต่างฝ่ายต่างยังต้องมีการทำอะไรเพื่อตัวเองอีกเยอะนะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะมาตกลงปรงใจกันถ้าเขาใช่ถ้าเราใช่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองแล้วพิมพ์มั่นใจว่าคนที่ยืนหยัดอยู่ถึงปัจจุบันที่กำลังดูใจกันอยู่เนี่ยใช่ค่ะแต่ในเวลานี้ในช่วงสิงหากันยาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ในเวลาของความรักของคุณอ่าจงใช้เวลาไปกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณก่อนแล้วสำหรับเรื่องความรักเนี่ยอาจจะเป็นไปปลายปีหรือต้นปีหน้าแน่นอนธนูพิมพ์มั่นใจว่าเดือนนี้ความรักของคุณเนี่ยคนโสดเนี่ยยังถือว่าคุยกันได้คบกันได้ไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่คนที่อยู่กันทุกวันแล้วเป็นคู่ครองกันนี่สิขอให้หนักแน่นเข้าไว้เออนะคะอืมหนักแน่นให้เหมือนน้ำหนักตัวคุณเออย้ำจังเลยนะมาต่อกันเลยค่ะบทสรุปเลยค่ะธนูเป็นยังไงบ้างคะเออบทสรุปในเดือนสิงหาคมของธนูว้าวคุณเป็น The Lover ค่ะไพ่ก็บอกเลยนะเนี่ย จะบ่งบอกแบบหืมให้ใช้ความรักนำทางก็จะอินซะเหลือเกินกับเมื่อกี้นะเออ Lover ใครก็ต้องรู้ว่าเรื่องความรักถูกไหมทีนี้พิมพ์ก็จะบอกว่าจงใช้ใจนำทางหมายถึงว่าสิ่งที่คุณผ่านกันมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบก้องแก๊งอ่ะเออมันไม่ก้องแก๊งมันไม่กรุบกริบนะโอ้โห มันกรอบกรอบเลยนะคุณต้องบอกแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันแบบผ่านกันมาได้ถึงทุกวันนี้สมรภูมิกี่สมรภูมิแล้วอะที่คุณผ่านกันมาเนี่ยวันนี้มันไม่ง่ายนะคุณเพราะนั้นวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องสิวเรื่องอะไรเข้ามาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ยุบยบไปเออคุณไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้คิดถึงสิ่งดีๆเข้าไว้นะสำหรับเรื่องความรักเลยแล้วถ้าแปลเปลี่ยนไปในเรื่องการใช้ชีวิตหรือเรื่องการงงการงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเผชิญอยู่หรือทำอยู่ในเวลานี้เช่นเดียวกันค่ะจงใช้ใจนำทางใจเราบอกว่าเนี่ยคือความสุขความสุขความสุขนะทำไปถ้าใจเราบอกว่ามันสุขดิบมันสุขดิบมันสุขดิบนะออกมาอย่าทำเนี่ยใช้ใจนำทางนะคะและอีกใบหนึ่งเลยค่ะมาเป็นห้าเหรียญค่ะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะโอ้ไพ่ก็เตือนในบทสรุปเนี่ยบ่งบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินเรื่องทองของธนูถ้าเป็นตัวธนูเองในเวลาเนี้ยตัวเราเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาใหญ่แต่คนรอบข้างหรือสิ่งที่เราเดแบกไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกมันเป็นภาระและหน้าที่ของคุณนี่แหละคือไพ่ก็เตือนว่าบทสรุปเนี่ยคุณน่ะจงทำทุกอย่างด้วยเหตุและผลค่ะ ย้อนกลับมาที่ The Lover ค่ะสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแล้วไม่ชัดเจนสักทีเนี่ยจงใช้ใจแก้ปัญหาใจเราอยากทำอะไรอยากพูดอะไรอยากตัดสินใจอะไร ทำมันตรงนั้นเลยค่ะอย่าได้ปล่อยผ่านเลยไปถ้าคุณยอมรับในวันนี้เท่ากับอนาคตคุณจะต้องรับทุกอย่างไว้หมดเลยการยอมรับในวันแรกจะต้องยอมรับไปตลอดชีวิตอันนี้คือบริบทในช่วงเวลานี้ของคุณถ้าเราไม่ได้ยอมรับเรามีการคัดค้านมีการเขาเรียกว่าฟื้นฟูหรือทำให้มันเป็นแบบใหม่แล้วแล้วก็สิ่งนั้นจะมีการพัฒนาและทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทสรุปของชีวิตที่คุณจะมีความสบายใจมากๆนะคะสำหรับวันนี้พิมต้องขอบคุณธนูหลายๆคนเลยที่ติดตามกันมาจนถึงวันนี้แล้วกดไลฟ์ให้เราด้วยนะโอ้นะคะสำหรับวันนี้แล้วก็พิมพ์ไปก่อนนะแล้วคลิปหน้าเดือนกันยาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ